กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map เปิดใหม่นะครับ Anime Weapon นะครับผม map แนวฟาร์มค่าพลังนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาบอกจุดลับบอสทั้ง 4 จุดนะครับผม บอสลับตัวแรกเลยนะครับผมบอสลับตัวแรกพอเรา warp มานะครับ บอสลับตัวแรกมันจะอยู่ในหลังจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมวิธีสังเกตบอสลับง่ายๆเลยนะครับจะมีรอยแยกอยู่นะครับ นี่นะครับพอเรามาหลังจิ้งจอกเก้าหางเสร็จใช่ไหมครับเราโดดลงมาข้างหลังนะครับ เนี่ยอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับจะมีรอยแยกเห็นไหมครับทุกคนเราโดดมาเสร็จใช่ไหม เนี่ยรอยแยกนะครับ สามารถเดินเข้าได้เลยครับผม เนี่ยครับบอสตัวแรกนะครับเลือดอยู่ที่30 QA นะครับผมแล้วบอส drop ดาบ 1% นะครับผมแล้วก็เครื่องประดับ แล้วก็จะมีอวตารด้วยนะครับผม อวตารที่ใส่นะครับเนี่ยนะครับช่วยเพิ่มค่าพลังแล้วก็ damage นะครับผม ส่วนบอสตัวที่2นะครับ warp ตามมันได้เลยครับ แล้วเดินตามผมได้เลยนะครับผม บอสตัวที่2ก็จะเป็นรอยแยกเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเราพอเราเดินมาตรงนี้เสร็จครับกระโดดข้ามมาครับผม สามารถตามผมมาได้เลยนะครับ โดดมาเสร็จนะครับจะอยู่ตรงสะพานพอดีครับ นี่นะครับ เนี่ยบอสตัวที่2จะมีรอยแยกเหมือนกันนะครับทุกคน สังเกตรอยแยกนะครับ ถ้าเราสังเกตจะหาค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ครับบอสตัวที่2ก็ drop เป็นอาวุธเหมือนกันนะครับผม 1% แล้วก็เครื่องประดับ 0.5 นะครับเลือดอยู่ที่ 80 SX นะครับผม สามารถ AFK ฟาร์มดาบค่อนข้างง่ายนะครับผมดาบ ส่วนบอสตัวที่3นะครับผมบอสตัวที่3อยู่ใน map ทะเลทรายนะครับ เรา warp ตามมันได้เลยครับผม เนี่ยพอเราเดินตรงไปนะครับ หลังจุด warp เสร็จใช่ไหมครับเราเดินตรงมาครับผมเราจะเห็นบ้านหลังสีฟ้าอยู่นะครับทุกคน เราเดินไปข้างหลังบ้านเลยครับผม เล่นค่อนข้างเพลินนะครับแบบนี้ เนี่ยครับผมเราสังเกตรอยแยกอีกนะครับผมมันจะอยู่ข้างหลังเลยนะครับ เนี่ยครับ บอสตัวที่3จะมีรอยแยกเหมือนกันนะครับผม เนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับบอสตัวที่3เลือดอยู่ที่ 80 NO นะครับผมระดับอาวุธ 1% นะครับผมแล้วก็เครื่องประดับ 0.5 นะครับแล้วก็มี drop เป็นอวตารด้วยนะครับผม ส่วนบอสตัวที่4นะครับผม warp ตามได้เลยครับ เป็น map หิมะนะครับผมแบบ Demon Slayer ครับผม เนี่ยบอสตัวที่4พอเรา warp เสร็จนะครับผมจะอยู่หลังเรนโกคุนะครับผมเดินลงเขามาได้เลยครับ นี่บอสตัวที่4มันจะอยู่ในรูนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคน เนี่ยรอยแยกเนี่ยครับ เราสามารถสังเกตรอยแยกได้เลยครับ เราโดดลงไปได้เลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับเราสามารถโดดลงไปได้เลยครับ เนี่ยครับ บอสตัวที่ 4 จะเป็นอากาศะนะครับผม บอสตัวที่ 4 ก็จะเป็นเลือด6 D D D นะครับผม แล้วก็ drop ดาบอยู่ที่ 1%แล้วก็ เครื่องประดับอยู่ที่ 0.5 นะครับหมวกค่อนข้างสวยนะครับเครื่องประดับอันนี้นะครับผม แล้วครับผมส่วนวิธีกรอกโค้ดง่ายๆนะครับทุกคนสามารถกดมาที่กล่องของขวัญซ้ายมือได้เลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วทุกคนสามารถกรอกโค้ดได้เลยนะครับส่วนโค้ดนี้ผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับโค้ดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ใครมาเล่นตอนนี้ยังตามทันนะครับ ส่วนโค้ดที่ใส่ไปแล้วจะได้เป็นเพชรเขียวนะครับเพชรเขียวนี้สามารถเอามาซื้อ game pass ต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นน้ำยานะครับผมน้ำยาเพิ่ม damage เพิ่ม drop เพิ่มเหรียญเพิ่ม lucky แล้วก็เพิ่มค่าพลังนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมหากผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับหรือผมพูดติดขัดตรงไหนก็ติชมกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับก่อนจากกันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย